สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ที่ได้ติดตาม รายการของชนะทองนุ่น นะครับ วันนี้นะครับ กับผมก็จะนำสายตาทุกท่านนะครับ มาชม บรรยากาศ บริเวณป่า ด้านหลังของบ้านนะครับ เช้าวันนี้นะครับ ตรงกับวัน พฤหัสบดี ที่ 30 ของเดือนเมษายน 2563 นะครับ วันนี้เรามาอยู่ในบรรยากาศ ป่า เล็กๆนะครับ ที่ผมได้ปลูกเอาไว้ ด้านหลังของบ้านนะครับ ก็มีต้นไม้หลากหลายนะครับ มีทั้งประเภทที่ เป็นไม้ผล เป็นไม้ร่มเงานะครับ มีทั้งกินได้กินไม่ได้นะครับ ก็ ปลูกสลับ ปนกันไปนะครับผม มีหลากหลายนะครับ อันนี้เป็นต้นมังคุดนะครับ ก็ปลูกเอาไว้นะครับ แล้วอีกส่วนหนึ่งนะครับ เป็นต้นไม้ที่มัน งอกขึ้นมาเองนะครับ โดยที่มาจาก นกนะครับ นกเขา พอกินผลไม้ นะครับ เขาก็มาไต่นะครับ แล้วมันก็งอกขึ้นมานะครับ ก็มีหลายต้นนะครับ เดี๋ยววันนี้ให้ดูแบบ ภาพรวมๆกันก่อนนะครับ นะครับ นี่ครับผม ป่าตรงนี้นะครับ ผม ได้ปลูกเอาไว้เมื่อปีพ.ศ. 2557 นะครับ นี่ครับผม ตอนนี้ก็ สิ่งหนึ่งเลยนะครับที่ได้รับ นั่นคือความร่มรื่น นะครับ เพราะบริเวณที่ผมอยู่ตรงนี้นะครับ รอบๆเนี้ย จะไม่ค่อยมีป่าแล้วนะครับผม เพราะเป็นที่ตั้งของบ้านเรือนของผู้คน นะครับ เพราะทุกวันนะครับ ที่ตรงนี้มันเป็น สังคมขยาย เขาเรียกว่าสังคมขยายนะครับ นั่นหมายถึงว่า มี ประชากรเพิ่มขึ้นนะครับก็ต้องมีการ สร้างที่อยู่อาศัย นะครับก็เลยทำให้ ป่าทุกวันนี้นะครับเริ่มหมดลงหมดลงนะครับ ผมเองก็มีพื้นที่เล็กๆอยู่ด้านหลังของบ้านนะครับก็เลย ปลูก ต้นไม้เอาไว้นะครับ ก็สิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่า เราจะได้รับผลประโยชน์ทาง ตรงนั่นก็คือความร่มรื่นนะครับเราได้ร่มเงาจากต้นไม้แต่ละต้นนะครับ ได้รับอากาศบริสุทธิ์นะครับ ผลประโยชน์ทางอ้อมประการที่สองนะครับ นั่นคือ ในสิ่งที่เราปลูกเป็นไม้ผลนะครับหากเขา ติดลูกติดผลขึ้นมานะครับนั่นคือสิ่งที่เรา ก็จะได้นำมา รับประทานนะครับ เพราะฉะนั้น นี่คือผลประโยชน์ ง่ายๆนะครับที่สามารถ สัมผัส และก็รับได้นะครับ นั่นคือ สิ่ง ที่เราได้ปลูกเอาไว้ นะครับผม นะครับวันนี้ให้ดูเป็นภาพรวมๆกันก่อนนะครับ เดี๋ยวถ้ามีโอกาส ในการ มารีวิวใหม่นะครับก็จะได้เจาะจงไปเลยนะครับว่า มีต้นไม้อะไรบ้างนะครับมีกี่ชนิดนะครับ ตอนนี้วันนี้ก็ให้ดูแบบภาพรวมๆกันไปก่อนนะครับผม ก็ถือว่ายังไม่โตเต็มที่นะครับผมยังต้นไม้ยังเล็กๆอยู่แต่บางชนิดก็โตพอสมควรแล้วนะครับ ครับ โอเคนะครับเพื่อนๆ ท่านผู้ชมทุกๆท่าน นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม